สวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่าน ผม FAN NJYTV วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี้แนวผมก็ถึง 20 ซับแล้วนะครับ ผมดีใจมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมได้ 20 ซับแล้วเย้โอ้โห ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนผมมาตั้งนาน แต่ผมก็จะเริ่มพัฒนาคลิปการตัดคลิปผมต่อไปเรื่อยๆนะครับช่องผมไปใช้น่าสนุกแต่ตัดก่อกากนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหรอกเยอะมากเลยขอบคุณครับที่รับชม และลิ้งค์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ใครอยากติดตามใครอยากไปลิ้งค์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ จะ30 ซับละ
就这般望着你，难免我愁，愁出你我心。
แถบหลังๆคุณไม่ต้องตกใจหรอกมันคือแนวเก่าของผมคุณไม่ต้องตกใจหรอก